หญิงอายุ 30 ปีนะคะ วงเงินค่ารักษาพยาบาล 5 ล้านต่อครั้งต่อปีค่าห้องที่ 3,000 ค่ะ ส่วนค่ารถ ambulance ค่า ยาค่าเวชภัณฑ์ต่างๆ ค่าผ่าตัดใหญ่จ่ายตามจริง มีค่ายากลับบ้านให้ด้วย ครั้งละ 20,000 บาทต่อการ admit นะคะ ฝั่งสีชมพูนี่คือคนไข้ในค่ะ แล้วมีค่า DF หมอวันละ 2,000 บาท ส่วนฝั่งสีเทาๆเนี่ยค่ะ คือกรณีคนไข้นอกก็จะมีค่าตรวจเลือดเอ็กซเรย์ที่เกิดขึ้นก่อนและหลังเข้านอนโรงพยาบาล 30 วัน แล้วหลังจากนอนโรงพยาบาลแล้วหมอเรียกมา follow up ก็จะเบิกได้อีก 2 ครั้งภายใน 30 วันจ่ายตามจริง แล้วก็มีอุบัติเหตุฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงแรกนะคะ จ่ายให้ตามจริง แต่อุบัติเหตุฉุกเฉินจ่ายให้แค่ครั้งเดียว เช่นโดนสุนัขกัดต้องฉีดยาบาดทะยัก 3 เข็มก็จะจ่ายให้เข็มแรกเข็มเดียวค่ะ แล้วมีค่า เวชศาสตร์ฟื้นฟูหลังจากนอนโรงพยาบาลแล้วหมอนัดมาฟื้นฟูร่างกายค่ะ เบิกได้ 2 ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ค่าล้างไตค่ารังสีรักษาเคมีบำบัด ค่ารถพยาบาลฉุกเฉินค่าผ่าตัดเล็กจ่ายให้ตามจริงนะคะ กรณีเป็นโรคร้ายแรง 6 โรคนะคะ พวกกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันหลอดเลือดสมองแตกผ่าตัดเส้นเลือดกล้ามเนื้อหัวใจมะเร็ง ระยะลุกลามผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะปลูกถ่ายไขกระดูก การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตาตรงนี้จ่ายให้ต่อโรคนะคะ 2 เท่าของวงเงินที่ซื้อไว้ก็คือ 10 ล้าน 4 ปีกรมธรรม์เลยนะคะ มีผลประโยชน์คุ้มครองชีวิตให้ด้วย 10,000 ค่ะ แล้วก็จะมีค่าชดเชยวันละ 1,000 บาท ถ้านอน ICU จะให้ 3,000 ค่าดมยาสลบ 5,000 ถ้ามีนะคะ แล้วก็ถ้านอนโรงพยาบาลด้วย 13 โรคร้ายแรงก็ให้เพิ่มอีก 25,000 ถ้ามีค่ายากลับบ้านก็ให้อีก 1,000 ถ้านอน 1 คืนถ้าครบตามที่พูดอะค่ะ ก็จะได้ 32,000 มีประกันชีวิตเพิ่มให้อีก 10,000 ค่ะ กรณีตรวจเจอโรคร้ายแรง ระยะแรกจ่ายให้ก่อน 400,000 ค่ะ ระยะลุกลามให้ 1 ล้านบาท เบี้ยประกันก็ถูกมากๆ 29,291 บาทต่อปีเท่านั้นนะคะ แต่เบิกได้วงเงินหลายล้านเลย อันนี้ยังไม่ได้คิดส่วนลดนะคะ เดือนนี้นะคะลดราคา 29291 ลดเหลือ 27773 นะคะ ลดแลกแจกแถมค่ะ แล้วยังไม่พอลดเพิ่มให้อีกนะคะ 576 บาท เหลือ 27197 เลยนะคะ ถ้าซื้อภายในเดือนนี้ค่ะ ราคาลดเหลือ 27197 แล้วต้องรีบซื้อด้วยนะคะ ได้ลดไป 1,094 บาทนะคะ ได้สิทธิ์ของ AA Vitality เพื่อที่จะเก็บแต้มฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรง ในปีต่อไปอาจจะได้รับส่วนลดถึง 25% เลยทีเดียวนะคะ
เฮงเฮงรวยรวย สุขสมหวังในทุกสิ่ง ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ สุขกายสุขใจนะคะ ทุกๆท่าน
I put on for my city.